ประเด็นยอดฮิตที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คนไข้มาปรึกษาหมอบ่อยมาก ว่าจัดฟันมีกี่แบบ แบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเอง หมอหยิบประเด็นนี้มาแชร์ให้ฟังกันค่ะ จัดฟันหลักๆมี 2 แบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบติดเครื่องมือ แบบที่ 2 คือแบบถอดได้ จัดฟันแบบติดเครื่องมือ แบ่งออกเป็นอีก 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือจัดฟันโลหะติดแน่น ประเภทที่ 2 คือจัดฟันระบบดามอนค่ะ การจัดฟันแบบโลหะติดแน่นเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ซึ่งเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่น เพราะสามารถเปลี่ยนสียางได้ตามใจชอบ และราคาเข้าถึงง่าย แต่จะต้องมาปรับเครื่องมือกับทันตแพทย์ทุกๆเดือนนะคะ การจัดฟันระบบดามอนเป็นการจัดฟันที่ใช้เทคโนโลยี self-ligating ซึ่งระบบนี้จะสามารถเคลื่อนฟันได้เบาและเร็วกว่าระบบโลหะติดแน่นปกติ ส่งผลให้ระยะเวลาในการจัดฟันน้อยกว่าแบบโลหะติดแน่นปกติค่ะ การจัดฟันแบบถอดได้หรือที่เรารู้จักกันก็คือการจัดฟันแบบใส การจัดฟันแบบนี้จะใช้วัสดุพิเศษที่สั่งตรงมาจากแลบอเมริกา โดยออกแบบมาเพื่อเคลื่อนฟันไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ประสิทธิภาพการจัดฟันค่อนข้างสูง และที่สำคัญการจัดฟันแบบใสสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ตั้งแต่ก่อนจัดฟันด้วยนะคะ สรุปก็คือการจัดฟันทั้งสองรูปแบบสามารถให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันค่ะ แตกต่างกันแค่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาและระยะเวลา คนไข้สามารถเลือกรูปแบบการจัดฟันที่ตัวเองต้องการ หรือจะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่ Pun Smile Dental Clinic ก่อนได้นะคะ